สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ ครับพี่น้องกะออกมาแล้วนะครับ มีไผหมานบ่น้อพี่น้อง กับหวยลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหา ผ่านผลไปนะครับ กับรางวัลเลขท้ายสองตัว สี่หก นะครับ สังเกตทะเบียนรถตู้ครับ หกสามหนึ่งสี่ นะครับ สองตัวออกไปแล้วครับ สี่หก แล้วก็สามตัวบนนะครับ ศูนย์สี่หนึ่ง อ่า ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ ก็คือว่าออก สี่หนึ่ง กับ สี่หก นะครับ นี่อยู่ทะเบียนรถตู้หมดเลยครับ ส่วนรถบ่าวโทนนะครับ กะคือเก่าแล้วพี่น้อง บ่ไกลเลย ป้ายขาวมา สองแปดสองสี่ นะครับ ก็ซื้อตั้งแต่ สองสี่สี่สอง นั่นแหละครับ บ่มีขึ้นมีลงดอก บ่มีลดมีเพิ่ม เออ ออก สี่หนึ่ง เป็นจั่งใดล่ะ จื่อบ่ มี เอฟ ซี หลายคนนะครับ โทรมาหรือว่าทักมาถามบ่าวโทนนะครับ ว่าฝันเห็นบ้านน้อง คือกันกับเพิ่นมีงานอีหยังนี่ละ บ่าวโทนก็ได้บอกบ้านเลขที่เพิ่นไปนะครับ เป็นบ้านเลขที่เก่านะครับ สิบอกไปก็คือ หนึ่งสี่ นะครับ เนื่องจากว่าบ้านเลขที่ใหม่เฮาขอทางผู้ใหญ่บ้านไว้นะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ไปขอทางอำเภอ ก็เลยยังบ่ทันได้บ้านเลขที่นะครับ หนึ่งเก้าเก้า บ่ทันได้ทะเบียนบ้านเนาะ แต่ว่าคือทิ้งท้ายบ้านเลขที่เก่านะครับ หนึ่งสี่ ออกเรียบร้อยครับพี่น้อง บ้านเลขที่หลังเดิม หนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนฝันเห็นพ่อเอก บ่าวโทนก็ฝันเห็นพ่อเอกนะครับ สองมื้อ ฝันเห็นพ่อเอกอยู่สองมื้อก็เลยว่า โอ้ ออกอายุพ่อเอกเนาะ ว่าพ่อเอกคือสิอายุ สี่สิบสอง นะ บ่ได้ถามเพิ่นเด้ แต่ว่าคิดว่า สี่สิบสอง โอ้ย มันคือมาตรงกับเลขเจ้าของแท้ คิดว่านะ ทะเบียนรถก็เลยเมียน สี่สองสองสี่ ครับ ทั้งลอตเตอรี่ ใสพ่อเอกว่า อายุยังบ่ฮอด สี่สิบสอง ยัง สี่สิบเอ็ด อยู่พุ่นว่ะ โอ้ย ถามไปก็ดีตัวนี้ อ่ะ ผู้ใดหมานก็ดีใจกับคนที่โชคที่หมานเนาะครับเนาะ ส่วนคนบ่หมานก็เอาใหม่ครับพี่น้อง ยังมีเวลาอีก กว่าจะสิ้นปีก็อีกหลาย หลายงวดอยู่ครับ สำหรับรางวัลที่หนึ่งเนาะ งวดนี้บ่แม่นของเฮา ก็ให้คนที่เพิ่นมีโชคมีดวงไป ส่วนมื้อใดที่ถึงเฮา มื้อใดสิโชคของเฮามากะ มื้อใดก็มื้อนั้นล่ะครับ ค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้น้องยังพักผ่อนอยู่นะครับ คนที่สิมาหาน้องกะ เอฟ ซี หลายคนแวะมาแล้วนะครับบ่ได้เห็นน้องนะครับ เพราะว่าน้องยังนอนบ่บ่ตื่นนะครับน้องมาฮอดเดินทางจากกรุงเทพนะครับ มาฮอดบ้านกะเช้าแจ้งจ่างป่างเนาะครับเนาะก็จะได้นอนกะเก้าโมงสิบโมงนะครับ แล้วก็เดินทางบ่ได้นอนมาเบิดคืนนะครับให้เพิ่นได้พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวจังไดเพิ่นตื่นขึ้นมากะสิมีคลิปทางพ่อเอกถ่ายให้เบิ่งนะครับจังค่อยมาจังสิเห็นน้องนะมื้อนี้น้องพักผ่อนนะครับ เดินทางไกล ขอพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนนะครับอืมดีใจกับคนที่โชคที่หมานเด้อพี่น้องไผกับไผถอกงวดนี้บ่าวโทนก็ซื้อดักไว้อยู่นะไอ้แปดหนึ่งกับแปดสี่กันไว้นะครับแปดหนึ่งกับแปดสี่แต่ว่าบ่ได้เอาหกสี่คือได้แค่คืดครับ แต่บ่ได้เอานะครับสี่หกหกสี่ก็ถือว่าดวงไปบ่ถึงนะครับ ได้แค่คิดดวงไปบ่ฮอดนะครับเมื่อนั้นไปทำบุญโลงศพนะครับ พี่น้องทำบุญโลงศพเมื่อนั้นเลขในใบบริจาคนะครับ ใบบริจาคโลงศพคือสี่ศูนย์สองนะครับ เลขที่อยู่ในใบบริจาคโลงศพคือสี่ศูนย์สองนะครับบ่าวโทนก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่ครับศูนย์สองสองศูนย์นะครับ แต่ว่าใต้ดินบ่ได้ซื้อนะครับสี่ศูนย์สองก็เลยบ่หมานนะครับ ถ้าซื้อก็บ่หมานคือเก่าแล้วพี่น้องมันออกสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะ <laughs> ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะครับเนาะนะจังใดก็ดีใจกับคนมีโชคนะครับนี่บรรยากาศสี่โมงแลงครับ แดดสิออกก็บ่ออกครับดวงอาทิตย์โผล่ออกมาหน่อยๆนะ แต่ว่าบ่มีแดดนะครับ สร้างบ่เข้าครับมื้อนี้ สร้างรุ่นเลขนะครับเลยบ่ได้เข้ามา <laughs> เพิ่นมีงานทางอื่นนะครับ พี่น้องเว้ากันไปผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ เสื้อไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับ ของแบบเจ็ดสีนะครับ มื้ออื่นนะครับยามมื้อแลงเสื้อจะเดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับ มาฮอดบ้านก็ประมาณ สองสาม ทุ่มเนาะแล้วก็มื้อฮื้อนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ที่บ้านมีพร้อมจำหน่ายนะครับ เสื้อไซส์ L กับ เอ็กซ์ แอล นะครับ หรือว่าตอนนี้ผู้ใดสั่งไซส์ L มารอนะครับ เสื้อมาฮอดเดี๋ยวจะให้น้องเซ็นให้แล้วก็ทำการจะส่งให้ทันทีนะครับสำหรับคนที่สั่งจองเข้ามาเนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดนะครับที่สนใจกาแฟนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ ราคาต่ำกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงโปรนะครับ หลังจากที่หมดล็อตนี้นะครับก็จะขายราคาปกตินะครับ พี่น้องตามที่ เพิ่นขายกันนะครับ ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับก็มี เอฟ ซี ที่สั่งไปก่อนหน้านี้นะครับ กลับมาสั่งเพิ่มนะครับ เนื่องจากว่าเอาไปกินแล้ว สองสาม มื้อรู้สึกว่าระบบขับถ่ายมันดีขึ้นนะครับ มันรู้สึกโล่งท้องโล่งในตัวในต้นพุ่นว่า จากเป็นคนที่ขับถ่ายยาก ท้องอืดเข้าห้องน้ำครึ่งชั่วโมงจังซี้ ก็รู้สึกว่ามันโล่งมันโล่งมันสะดวกสบายดีนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการปวดท้องบิดนะครับบ่มีอาการปวดท้องบิดนะครับพี่น้อง มันไม่ใช่กาแฟลดน้ำหนักนะครับ แต่ว่าเป็นกาแฟประมาณว่าล้างลำไส้เฮานะครับเฮ็ดให้เฮามีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น อาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่ากรดไหลย้อนก็หายนะครับ
ไปใส่ข้าไปเลยเป็นข้าเยอะที่โทรหาเป็นบ่หลับ
อันไหนครับ
น้องชายโทรหาอยู่บ่หลับ
โทรหาไผครับ
โทรหาหาบ่โทษนั่นเป็น เอฟซีเอฟซีอุ้งอิงน่ะผู้หนึ่งมาหาอุ้งอิง
<laughs> น้องยังบ่ตื่นเลยครับ
น้องมันตื่น
น้องยังบ่ตื่นเลย เพิ่นมามื้อเช้ามาฮอดก็สวยแล้วเพิ่นก็เลยนอน ถ้าสิได้นอนก็เก้าโมงสิบโมงพู้นครับ
เอฟซีเลยนี่อยู่ไสกับไปเบิดเลยนี่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่พี่น้อง